โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี จัดตั้งตามโครงการพิเศษโรงเรียนภปร ราชวิทยาลัย 9 แห่งทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในมหามงคลวโรกาส เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 50 ปี โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามโรงเรียนว่า กาญจนาภิเษกวิทยาลัย ต่อท้ายด้วยชื่อจังหวัดที่เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียน พร้อมทั้งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญ อักษรพระปรมาภิไธยย่อ ภปร และพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นเครื่องหมายของโรงเรียน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันสูงยิ่งจาก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เสด็จทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอาคารเรียน เมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2544 คำขวัญประจำโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ คติธรรมประจำโรงเรียน
อกตัง ทุกกตัง ไสยโย
ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า สีประจำโรงเรียน สีเหลืองทองน้ำเงิน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายกิติศักดิ์นิโรธ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรวิทย์หงส์ไทย รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคล นายรัตพงษ์มงคุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี เป็นโรงเรียนประเภทประจำและไปกลับ โดยมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาวิธีการจัดการศึกษา โดยน้อมนำแนวพระราชดำริ เป็นแนวทางในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี มีคุณธรรมจริยธรรม รักและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันว่า โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นนวัตกร สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ตามหลักเบญจวิถีกาญจนา และสืบสานงานพระราชดำริ
พันธกิจ ส่งเสริมทัศนคติที่ดีของนักเรียนต่อสถาบันหลักของชาติโดยยึดหลักเบญจวิถี และศาสตร์ของพระราชา มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เป็นนวัตกร โดยสร้างโอกาสความเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีการพัฒนาหลักสูตร ให้มีการสร้างเครือข่ายโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เข้ากับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ยังส่งเสริมพัฒนาหลักสูตรและบุคลากรทางการศึกษา ให้ปฏิบัติตามกรอบหน้าที่และปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี มีการดำเนินงานตามมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา 3 มาตรฐานดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดเป้าหมายการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนในแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีการจัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร เช่น โครงการนำเสนอโครงงาน นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สู่การเป็นนวัตกรในศตวรรษที่ 21 โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ การแข่งขันทักษะวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกขั้นตอนจะควบคุมโดยวงจรคุณภาพ PDCA ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ เป็นครูที่ปรึกษาอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในการกำหนดหัวข้องานวิจัยตามความสนใจ และอำนวยความสะดวกในการลงมือสร้างนวัตกรรม และงานวิจัย เพื่อนำเสนอในเวทีระดับประเทศ และสิ้นปีการศึกษาจะมีการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนเป็นอย่างต่อเนื่อง ทุกปีจนเกิดเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด กิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ กพด และมีการประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกปีการศึกษาจนเกิดแนวการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีตามหลักเบญจวิถีกาญจนา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่สะท้อนคุณธรรม เทิดทูนสถาบัน กตัญญู
บุคลิกดี มีวินัย ให้เกียรติ ดังนี้ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ฝึกระเบียบแถว และการเคารพครู รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ ในเวลา 8 นาฬิกาของทุกวัน คณะครูและนักเรียนจะร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เทิดทูนสถาบัน แสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีกิจกรรมฝึกระเบียบแถว และนักเรียนเคารพครู รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ เพื่อให้นักเรียนสร้างความกตัญญูบุคลิกดีมีวินัยให้เกียรติ เมื่อนักเรียนเข้าเรียนในแต่ละรายวิชา ก่อนทำกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนทำความเคารพครูบูชาพระถวายราชสักการะทำสมาธิ ทุกเย็นนักเรียนและคณะครูจะพร้อมกันบริเวณหน้าเสาธงเพื่อร่วมกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน และเข้าแถวเตรียมตัวกลับบ้าน ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถของผู้เรียนตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกทักษะการเรียนรู้ กระบวนการความคิด วางแผน และในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เกิดเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมจากการเรียนรู้ในรายวิชา IS วิชาโครงงาน การจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน มีการนำนวัตกรรมไปใช้และเผยแพร่โดยการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานในระดับชั้นเรียน ระดับโรงเรียน และเผยแพร่ผ่านทางสื่อเทคโนโลยีเว็บไซต์ของโรงเรียน เพจ Facebook ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลการประกวดวิจัยและนวัตกรรมในระดับเหรียญทองจากหลายเวทีการแข่งขัน อาทิ การนำเสนองานวิจัยนวัตกรรมของนักเรียน งานประชุมสัมมนาทางวิชาการ การนำเสนองานวิจัยนวัตกรรมของครูและนักเรียน ซิมโพเซียม กลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยแห่งประเทศไทย การนำเสนอโครงงานนักเรียน โรงเรียนห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายภาคกลางตอนบนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการสถานศึกษา การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา การดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ การนิเทศติดตาม ประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบาย จัดประชุมระดมความคิดจากบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา
การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ การวางแผนพัฒนาโดยน้อมนำแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติตาม KUTH Model ผู้บริหารสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินการ เป็นกระบวนการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดนโยบายทิศทางกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา อย่างเป็นระบบ และมีการประเมินกลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางด้านวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม เพิ่มเติมความรู้และทักษะในด้านต่างๆ รวมถึงเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้วยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาความรู้ตรงตามความต้องการ ตรงตามสาขาวิชาเอก เพื่อเพิ่มทักษะให้เกิดความเชี่ยวชาญ มุ่งพัฒนาครูให้เป็นมืออาชีพต่อไป การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะช่วยเหลือแนะนำ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาวิชาชีพ อย่างต่อเนื่อง นิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานในด้านการพัฒนาคุณภาพกระบวนการจัดการเรียนรู้ และงานพิเศษอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาสื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ จัดทำระเบียนสื่อและระเบียนการเรียนรู้ภายใน และแหล่งเรียนรู้ภายนอกเพื่อใช้พัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีความหลากหลายส่งผลให้ครูและบุคลากรผลิตสื่อการเรียนรู้และใช้สื่อสำหรับการพัฒนาทักษะของผู้เรียนในรายวิชาต่างๆ การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ จัดทำแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ พร้อมทั้งมีการประเมินความเสี่ยง และมาตรการป้องกันความเสี่ยงทุกด้านอย่างเป็นระบบ
การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ จัดทำคู่มือแนวทางการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ พร้อมทั้งมีมาตรการรักษาความปลอดภัยในบริเวณพื้นที่ที่ให้บริการของโรงเรียน มีแผนเผชิญเหตุเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติภัย ภัยพิบัติในด้านต่างๆ โดยมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีห้องพยาบาล เวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล มีการสำรวจและให้บริการการตรวจร่างกายเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการตรวจคัดกรองประเมินความเสี่ยงในด้านต่างๆของผู้เรียนเพื่อวางแผนให้คำปรึกษาแนะนำและช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ซึ่งการดำเนินงานโดยใช้ระบบนี้ทำให้โรงเรียนทราบข้อมูลของผู้เรียน สามารถแก้ไขปัญหาของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรชุมชนเพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน จัดโครงการและกิจกรรมในด้านต่างๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอกกับสถานศึกษาพร้อมทั้งส่งเสริมให้เครือข่ายผู้ปกครองมีส่วนร่วมในระบบการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาเช่นการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองทั้งนี้ยังมีความร่วมมือในการเฝ้าระวังความปลอดภัย และความเสี่ยงในด้านต่างๆของผู้เรียนกับหน่วยงานภายนอกและภาคีเครือข่าย
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนตามความสนใจและความถนัด จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน พร้อมทั้งบันทึกผลการจัดกิจกรรมรายงานการใช้หลักสูตรของสถานศึกษาพร้อมทั้งนำข้อเสนอแนะ ประชุม ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่นกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง Active Learning การดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีระบบและต่อเนื่อง จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติสำหรับการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ จัดทำเอกสารการวัดและประเมินผลของผู้เรียน พร้อมทั้งการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี ตลอดการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น ซึ่งนำความภาคภูมิใจ ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์ แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป